ร็วขึ้นเนาะเขาเรียกเออ
เป็นไนกี้ไหม
ก็
ไน
ตัวเนี้ยที่ที่
หมายถึงว่ายังไงมันมันมัน
ที่ทำลายสถิติ
กระตุ้นให้
โลกอ่ะทีมเซอร์วิสก็ใส่สีชมพู
อ๋อเชฟโก้อะไรเออชื่อแก
อ่านะครับ
ไนกี้สีแดงไหม
อันนี้ก็ใส่สีชมพู
ตัวนี้แหละเขาใช้ตัวนี้แหละอืม
อ๋อ
แล้วถ้ามันเทียบกับไอ้ตัวโพก้าอะไรนะ
วาฟอรี่
มันก็คนละคนละรุ่น
ยี่ห้ออะไรนะ
คือถ้าวิ่งอะตัว
คนละแบบ
ก้า
เนี้ย
มัน
ไม่
soft สุด
ของมิซูโน่
ไม่แต่รู้สึกว่าตรงข้างหลังเนี่ยนะคะ
มิซูโน่ก็ดี
มันมัน
มันตัวเนี้ยมันจะหนาเหมือนเหมือน
นะเพียวเนาะ
ครับ
กับฮอก
เพียวเพียวอ่ะ
ฮอก
ฮอกก้า
สี
เบาแล้วเบา
ฮอกก้า
แดง
เออฮอก
ฮอกก้าวันวันเขา
แล้วเบามากอ่ะ
เขากระแทก
เรียกหรือว่าโอเน่โอเน่อะมันจะมันคล้ายๆกันตัวตัวพื้นหลังมันเนี่ย
ถ้าซื้ออันนั้นไปหมดตั้งเยอะนะตอนนั้นที่เราไปรูด
ที่ทำลายสถิติโลกใส่รุ่นนี้กัน
อืม
ส่วนทีมทีมทีมที่ไปด้วยใส่สีชมพู
อืม อันนี้ก็สวยพี่แม่ง
ใส่สีชมพู
อืมมันหนาตรงส้นมันก็จะได้รองรับแรงกระแทก
อืม ดูดูจากถ้วยเขาเราก็รู้ว่าเขาน่าจะล่ามาหลายรางวัลเยอะ
จักรยานนี่จักรยาน
อาจารย์สอน
<laughs> ระดับ
เสือภูเขา
เออ หุ่น
อันนี้ไม่ได้แล้วครูใหญ่
อุ้ย เต็มเลยนะคะเนี่ย
เอออันนี้เอาไว้ใส่คลอดลูก
ก็
พี่ทูนต้องออกให้น้องครึ่งหนึ่งอ่ะ
ลองครับลองได้ครับ
โอ้พี่ทูลเจ้าเจ้าไปกับเขาได้สบายเลยนะนันดู
น้องถึงจะซื้อได้
ของคนคนละสายสายภูเขาใช่ผมสาย
เอาใช่ไหม สายภูเขาใช่ไหมเจ้าสายถนนใช่ไหม
ทางเรียบเร็วใช่
เออ
แต่เราว่าสายภูเขาปั่นสนุกกว่า
มันสนุกดีอยู่
สนุกแต่
เป็นแบบเทรลใช่ไหมคะ
สายนั้นมันฆ่ากันโคตร
เม้งจะซื้อเลยเม้ง
ความเร็วสูง
สีสีม่วงแล้วก็สวยนะเม้ง
ไม่ทันเขาก็ไปไม่ได้
นักกีฬานะคะนักกีฬา
นี่
แต่ว่าตอนเนี้ย
จักรยานให้สุขภาพและมิตรภาพ
เวลาขึ้นเขาแล้วปุ๊บเหนื่อยแล้วก็ไปเจอเขาอีกเนี่ยมัน
เขามีคำขวัญของเราด้วยนะคะ
มันเต็มที่ที่เป็น
แต่ว่าผมก็ชอบสายเขา
อ่า
เป็นออเด็กที่ นั่นน่ะ
อ่า
เปงตอห้วยโกนโอ้โห
พี่ปายเดี๋ยวพี่จะไปรออยู่ตรงแม่น้ำนะ
โหดมาก
เดี๋ยวให้พี่เขาอยู่ตรงนี้
ฮะ
แล้ว